สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาไร่มาสวนเหมือนเดิมเนาะ ขึ้นมาขุดหลุมยางพารานะครับ FC ส่วนนี่ตรงนี้ขึ้นไปโน่นนะครับ FC เสร็จเรียบร้อยเนาะ เหลืออีก ตรงนี้ลงไปด้านล่างนู่นนะครับ FC จะเป็นเนินลงไปเนาะ ก็ โอ้ วันนี้ก็ร้อนแต่เช้าเลยนะครับ FC เมื่อวานนี้ก็ร้อน โอ้ย เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ แดดก็แดด ร้อนก็ร้อนนะครับ FC ก็พา FC มานั่งชมวิวชมบรรยากาศนะครับ FC ที่ไร่ที่สวน นี่ครับ หลุมยางที่ผมขุดเมื่อวานนี้เนาะ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องเจาะเนาะ ใช้แต่เอาเสียมเล็กๆเนาะ มาขุดเอานะครับ FC มันก็ไม่กว้างเนาะ เอาไม่กว้างนะครับ FC ก็มันใช้เสียมเนาะ ถ้าใช้จอบนี่มันจะขุดมันจะลึกจะกว้างเนาะ ก็ไม่ไหว มันแดดร้อนด้วยนะครับ FC ก็มาคนเดียว ส่วนช่างพงก็พักผ่อนเนาะ เหนื่อยเมื่อคืนนี้ครับ FC ฝนก็ตกโปรยๆนะครับ FC ไม่ได้ตกแรงเนาะ ตกพอดีให้วิ่งหยอดน้ำกรดนะครับ FC โอ้ ผมว่าเมื่อคืนนี้มันจะตกแรงเนาะ กลับไม่ตกเฉยนะครับ FC นี่ครับบรรยากาศเนาะ ที่ภูเขาอยู่ที่สวนเนาะ ก็มาคนเดียว ว่าไม่ได้ ว่าจะขึ้นไปพ่นยาหญ้าที่ไร่ภูหลวง ภูกระปาดนะครับ FC แต่ก็มันต้องขุดหลุมไว้ปลูกยางก่อนนะครับ FC ค่อยไปพ่นยาเนาะ วันหลังก่อนนะครับ FC วันนี้ต้องเร่งขุดหลุมยางเนาะไว้นะครับ FC เผื่อฝนตกให้น้ำลงไปขังอยู่ตรงหลุมยางพาราเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็มาขุดได้เยอะ จากตรงนี้นะครับ FC นี่ขึ้นไปโน่นนะครับ FC ตรงบนโน้น เมื่อวานขุดเหลืออยู่ห้าแถวเนาะ ห้าแถวยางนะครับ FC ก็ ไม่เสร็จเนาะ วันนี้มาแต่เช้าเนาะ เสร็จแล้วครับด้านบน บริเวณนี้ก็ขุดเสร็จหมดแล้วเนาะ เหลือแต่จากหลักตรงนี้เนาะครับ FC อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ ลงไปนู่นนะครับ FC เหลืออยู่ประมาณ 100 กว่าต้น 100 กว่าหลุม เพราะว่าทั้งหมดนี่ 285 หลุมเนาะ 285 ต้นนะครับ FC ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ถ้าเหนื่อยก็พัก โอ้ เมื่อวานนี้ก็มาก็เอาทีละสอง ทีละได้สองแถวเข้าไปพัก สองแถวเข้าไปพักนะครับ FC มันก็เลยเหนื่อยเนาะ วันนี้ก็ลุยแต่เช้าเลยนะครับ FC เพิ่งจะเข้ามาพักเนาะ เพราะว่าดินมันแข็งเนาะ มันเป็นหินลูกรังอยู่ด้านล่างเนาะ อยู่ด้านล่างของพื้นดินนะครับ FC ด้านบนนี้มันจะเป็นดินเหนียว มันก็เลยขุดง่ายเนาะ ลงไปด้านล่างนี่มันจะขุดยากนิดนึงนะครับ FC นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ย ช่างพงหยอดน้ำกรด ยางหายหมดเลย ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ คิดว่าช่างพงจะเอายางไม่ทันเนาะ แต่กลับมาได้เฉยเลยนะครับ FC เพราะว่าฝนตกก็มันไม่แรงเนาะ นี่ครับ กรีดปีแรกนะครับ FC กรีดยางพารานี่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ แจ๋วเลยนะครับ ที่นี่ตรงนี้ ส่วนที่ไร่ภูกระปาดนี่ยังไม่ขึ้นไปเห็นเนาะ ก็มาไร่มาสวนภูหลวงก่อน มาขุดหลุมยาง ว่าเสร็จแล้วก็จะขึ้นไร่ภูกระปาดเนาะ ขึ้นไปพ่นยาทีนี้ พ่นยาหญ้ามันสำปะหลังเนาะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปหลายวันแล้วนะครับ FC ไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะ มันรกหรือเปล่าเนาะ ก็ยังไม่เห็นนะครับ FC ยังไม่ได้ขึ้นไป มัวแต่ขึ้นเขาหาอยู่หากินเนาะ ก็นี่ครับ ต้นยางเนาะ โอ้ ต้นยางต้นนี้ ต้นนี้นะครับ FC ต้นด้านหน้านี่ ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต้นด้านหน้านี่สงสัยจะเป็นเบี้ยยางพาราเนาะ ที่ช่างพงปลูกแล้วก็ สับทิ้งนะครับ ทีนี้เกิดขึ้นมา โอ้ ใหญ่ ใบมันก็ใหญ่เนาะ นี่ ยางช่างพงนี่ไฟไหม้ปีที่แล้วเนาะ โอ้ย ถ้าไฟไม่ไหม้ มันจะดูสวยอยู่นะครับ FC ต้นมา ต้นหน้าตาย ยางหน้ายางตายเนาะ ด้านล่างเนี่ย มันแตกมันแหงเลยนะครับ FC กาบต้นมัน นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดที่ภูหลวงเนาะ ก็วันนี้ก็แดด เมื่อวานนี้ก็แดดร้อน เมื่อวานนี้ยิ่งหนักนะครับ FC ไม่มีลม วันนี้ยังดีมีลมช่วยเนาะ ลมพัดเย็นนะครับ FC ภูหลวง ขึ้นไปด้านบนโน้นจะเป็นหลังเขานะครับ FC ของภูหลวงเนาะ ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็เป็นภูหลวงเหมือนกันนะครับ FC จากโน่นแหละ จากตีนเขา สวนยางเขานะครับ ก็ โอ้ หญ้าสวนยางช่างพงก็รกแล้วเนาะ ช่างพงยังไม่ขึ้นมาทำความสะอาดเลย ทีแรกว่าจะพ่นยาหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะครับ FC เนาะ หญ้ากำลังขึ้นเนาะ ต้องพ่นแล้วนะครับ FC เสียงน้ำไหลคลุกๆ นะครับ ดังท่ออยู่ตรงท่อเนาะ น้ำนะครับนี่ มันลงมาจากเขาโน่นนะครับ ต่อลงหมู่บ้าน โอ้ ผมว่านะครับ FC ยาง 100 กว่าต้น 160 ต้น ถ้าช่างพงไม่สับทิ้งเนาะ ยางประมาณ 200 สับทิ้งอีก 40 กว่าต้น 40 ต้นเนาะ มีตายอีกนะครับ FC เพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาดูแลมันนะครับ FC เนาะ ตั้งแต่ปลูกเสร็จ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ขึ้นมาดูแลเลยนะครับ FC ปลูกทิ้งไว้เนาะ ดีที่เป็นยังเป็นต้นยางพาราอยู่แบบนี้นะครับ FC โอ้ แจ๋วเลยเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ